สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วเดินตามกลิ่นหอมของดอกไม้ชนิดหนึ่งมา ก็เลยมาพบว่าดอกพุดซ้อนของป้าแป๋วกำลังบาน น่าจะบานได้หลายวันแล้ว โอ้ ลมแรงจ้า ลมแรง นี่หอมจังเลย ป้าแป๋วได้กลิ่นหอมของดอกพุดซ้อน ป้าแป๋วก็เลยพาทุกๆคนมาดูดอกกัน มาดูลักษณะดอกของพุดซ้อนจ้า ก็คือเขาลงตัวมากเลย ก็คือชื่อก็คือดอกพุดซ้อน เขาก็จะมีความซ่อนกันเป็นชั้น กลีบก็จะซ่อนเรียงกันเป็นชั้น สวยงามอย่างที่เราเห็นเนี่ยจ้ะ แล้วก็สีน่าจะมีสีขาวบริสุทธิ์เชียวแหละ แล้วก็เกสรข้างในเป็นสีเหลืองชัดเจน เกสรเม็ดใหญ่หน่อย ชัดเจนมาก ลักษณะใบนี่จ้ะ ลักษณะใบของเขาเนาะ ลักษณะดอก หน้าตาของดอกพุดซ้อนเนี่ยจ้ะ เราก็จะคุ้นเคยกันดีเนาะ เพราะว่าสมัยก่อน ถ้าพูดถึงคำว่าดอกพุด เราก็จะนึกถึงดอกพุดซ้อนเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยจ้ะ เพราะว่าความคุ้นเคยแล้วก็ประสบการณ์ที่ว่าเราเห็นดอกพุดมานี่ ส่วนมากจะเป็นดอกพุดซ้อนแบบนี้นะจ๊ะ สมัยแต่ก่อนแต่แก่นี่ เขาก็จะนิยมปลูกกันไว้ในบ้านเรือน เพราะว่ากลิ่นเขาหอมมาก หอมชัด ป้าแป๋วสังเกตว่าสมัยแต่ก่อนคนเฒ่าคนแก่ก็จะนิยมตัดไปวัดกันนะ เวลาไปวันพระวันอะไรนี่ป้าแป๋วก็เห็นคนเฒ่าคนแก่ แกก็ถือดอกไม้ไป ก็จะมีดอกพุดซ้อนเนี่ยจ้ะ เป็นหนึ่งในดอกไม้ที่คนเฒ่านำไปวัดเนาะ แล้วก็สังเกตเห็นว่าตามร้านค้าเมื่อก่อนน่ะ เขาก็จะมีดอกพุดซ้อนแบบนี้แหละจ้ะ ใส่แก้วอ่ะ จะว่าใส่แจกันก็ไม่เชิงดอกแกแบบว่าส่วนมากจะเอาแก้วน้ำเนี่ยแหละเนาะมาใส่น้ำแล้วก็ตัดดอกพุดซ้อนเนี่ยไว้ เวลาเดินเข้าไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยโอ้ยหอมจ้ะ หอมหอมชื่นใจ แบบว่าตั้งความหอมไว้เรียกลูกค้าเลยแหละป้าแป๋วว่านะ เป็นที่นิยมปลูกมากเมื่อก่อนเนาะ ดอกไม้ที่คนสมัยก่อนนิยมปลูกก็มีไม่กี่อย่างหรอกจ้ะ แต่ถ้าหนึ่งในความนิยมดอกไม้สีขาวที่เป็นมงคล มีกลิ่นหอมก็ต้องยกให้พุดซ้อนเขาด้วย นี่จ้ะ พุดซ้อนก็ยังอยู่ในกลุ่มไม้มงคลเนาะคำว่าพุดนี่ก็ยังหมายถึงความมั่นคง ความแข็งแรงความสมบูรณ์ ปลูกไว้ก็ช่วยเสริมสิริมงคล ช่วยในเรื่องของความมั่นคง แข็งแรงสมบูรณ์ นี่จ้ะ เป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์มากเลย คนสมัยก่อนก็นิยมเอาไปปลูก เพื่อลอยมาลัยบ้าง ตัดถวายพระบ้าง นี่ป้าแป๋วจะพาดูดอกตูมก่อน นี่จ้ะดอกตูมเขาเนาะ ลักษณะเป็นเกลียวหลอดสวยเลย ทีนี้นอกเหนือจากที่ว่าป้าแป๋วจะพามาดูลักษณะดอกใกล้ๆแล้วเนี่ย ป้าแป๋วก็จะเล่าให้ฟังว่า ดอกพุดซ้อนเนี่ยจ้ะเขาเป็นต้นไม้ที่ชอบแดด ชอบอยู่กลางแจ้ง ชอบอยู่โล่งๆเนาะ นี่ แต่ที่นี่น่ะ ป้าแป๋วจะเล่าว่า ปกติตอนแรกน่ะ ป้าแป๋วก็ปลูกดอกพุดซ้อนเนี่ยจ้ะกลางแจ้งแหละ ปลูกโล่งๆแหละเขาก็ออกดอกเต็มเลยจ้ะเพราะว่าเขาออกดอกตลอดปี มีฝนไม่มีฝนจะแดดจะหนาว แต่ว่าเขาก็ออกดอกเป็นระยะของเขาอยู่ ออกดอกตลอดปีถ้าเราให้น้ำให้ท่าเขาเนาะแต่ที่นี่น่ะ ป้าแป๋วอ่ะ มีข้อเสียก็คือ เวลาที่มีต้นไม้ชนิดอื่นมาเกิด ป้าแป๋วชอบเสียดาย ป้าแป๋วก็จ่งไว้เนี่ยจ้ะเขาก็เลยมารบกวนดอกพุดซ้อนของป้าแป๋ว ทำให้พุ่มของดอกพุดซ้อนของป้าแป๋วเนี่ยเสียทรงเลยดูเถอะ เขาเรียกว่าเสียทรงไม่เป็นพุ่มไม่เป็นทรงเลย แต่ยังดีเนาะเขาอุตส่าห์ออกดอกให้เนาะ เขาอุตส่าห์ออกดอกให้ป้าแป๋วได้ดู แล้วก็ได้กลิ่นหอมชื่นใจเลยจ้ะ ต้นพุดซ้อนเนี่ยก็เป็นพุดชนิดแรกเหมือนกัน ที่ป้าแป๋วปลูกในบ้านป้าแป๋วเนี่ย เป็นพุดชนิดแรกต้นนี้ก็อายุป้าแป๋วปลูกมาตั้งแต่ปี47แล้วเนี่ยต้นเนี่ย อายุมากแล้วจ้ะจนว่าต้นก็ลายหมดแล้วน่ะดูเถอะต้นก็กิ่งก็ มีความลายแบบว่าอายุมากอ่ะ เนี่ย อายุมากแล้ว เป็นคุณยายพุดซ้อนแล้วนี่ อายุมาก กิ่งเขาก็ชำได้นะจ๊ะ กิ่งอ่ะ พุดซ้อนนี่ขยายพันธุ์ด้วยการชำกิ่ง ขยายพันธุ์ด้วยการตอนเนาะ นั่นน่ะป้าแป๋วน่ะนิสัยเสียดูทั่วเสียดาย เสียดายต้นอื่นที่ว่ามาเกิดอยู่ในนี่ นี่ถ้าคุณแม่ป้าแป๋วดูคลิปอยู่นี่ ความลับก็ถูกเปิดเผยอีก เดี๋ยวก็จะต้อง โดนมาตัด ไอ้ต้นที่มาเกิดแทรกในต้นพุดซ้อนแน่นอนเลย นี่จ้ะ กิ่งเอาไปชำ เดี๋ยวป้าแป๋วจะต้องมาจัดการให้ดี เพราะว่าพุดซ้อนเนี่ยเขาชอบแดด เขาชอบอยู่กลางแจ้ง เขาชอบโล่งๆ ให้หายใจสะดวก เลี้ยงก็ง่ายอยู่ ออกดอกให้ดูตลอดปี ป้าแป๋วส่งผ่านความสุข ให้ผ่านดอกพุดซ้อนไปให้ทุกๆคนนะจ๊ะ อยากให้กลิ่นของดอกพุดซ้อนเนี่ย ช่วยจรรโลงใจให้ทุกๆคนเบิกบานสดใสเนาะ อยากให้ทุกๆคนผ่านพ้นกับปัญหาไปได้ในแต่ละวัน แล้วก็ไม่ต้องเก็บความทุกข์เอามาสะสมในวันต่อไปเนาะ ความทุกข์ที่เกิดวันนี้ก็ทิ้งไปวันนี้ ไม่ต้องไปสะสมเอาไว้นะจ๊ะ เราก็แยกแยะเนาะ เราจะได้มีความสุข ป้าแป๋วอยากให้ทุกๆคนมีความสุข มีความสดใส มีรอยยิ้ม ป้าแป๋วส่งผ่านความสุขต่างๆ ความหวังดีต่างๆ ผ่านดอกไม้ ผ่านต้นไม้ที่ป้าแป๋วปลูกนะ ป้าแป๋วขอให้ทุกๆคนมีความสุข มีความสดใสในชีวิตนะจ๊ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ในช่องป้าแป๋วคนบ้านสวน ช่องน้องใหม่ มีความบ้านๆเนาะ มีความบ้านๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเล่าสู่กันฟังในเรื่องดอกไม้ที่ปลูกไว้ในบ้านเรือนของป้าแป๋ว ซึ่งความจริงแล้วป้าแป๋วเป็นสวนผสมนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้น่ะ ดอกไม้เขาออกเยอะ ป้าแป๋วก็เลยนำเสนอในเรื่องของดอกไม้ก่อน แล้วก็จะค่อยๆไล่ไปทีละต้นทีละอย่างเนาะ ไม้ผล ไม้ใบ ไม้กินได้ อะไรต่างๆ สมุนพงสมุนไพร ป้าแป๋วก็จะนำเสนอเป็นลำดับไปเนาะ ขอให้ทุกๆคนติดตามก็แล้วกัน จะได้ดูกันหลากหลายเนาะ ป้าแป๋วก็มีความสุขที่ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ ป้าแป๋วอยากให้ทุกๆคนติดตามกันทุกๆคลิปนะ จะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกลับไปเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันทุกๆคลิปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า หอมชื่นใจกันก่อน ลมก็แรงเหลือเกิน